นี่มันแกะยังไง เจ บี you รู้ป่ะพ่อสมัครเป็น candidate ซี อาร์ ยู President
ฮะ จริงเหรอ
จริง you คิดไง
คิดว่าเท่ครับ
เลย
อืม
ทำไม
เพราะเป็น อธิการนี่มันแบบ เหมือนเป็นดาราครับ มันเท่อะครับ
เหรอ มันไม่เหมือนดาราสบายๆนะที่การทำงานหนักนะ
รู้ครับ
เราทำไมบอกว่าเท่
เพราะเอ่ออธิการนี่มัน มันมี responsibility เยอะ
อือ
จะเป็นเหมือน หัวหน้าเป็น leader เพื่อคนอื่น
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วทำไมยูคิดว่าพ่อจะเป็นได้
เพราะพ่อชอบคิดออกจากกล่อง ชอบชวนคนทำสิ่งที่แปลกๆ ช่วย หา plan ทำของทำอะไรสิ่งอย่างเนี่ยที่คนอื่นน่าจะไม่คิดถึงทำอะครับ
นะดูกำลังจะบอกว่าพ่อเป็นเหมือน transformer จะไปชวนคน transform เนี่ย
อืมครับ
อ๋อ โอเค